เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณจากนางเอกสาวสุดมั่นในวงการ สู่สายมูตัวแม่ ผู้ศรัทธาพญานาค เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ได้ผันตัวมาเป็นนางเอกสายมูสำหรับเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่ได้มีความศรัทธาในองค์พญานาค โดยเรื่องราวเหนือธรรมชาติในชีวิตเจนนี่เริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเจนนี่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตนเอง ภายหลังขึ้นถ้ำนาคี แล้วน้ำตาไหลไม่รู้ตัว ขณะนั่งสมาธิมีบางอย่างวิ่งชนจนจะล้ม ซึ่งสร้างความตกใจให้เจ้าตัวไม่น้อย และต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เริ่มมีภาพของเจนนี่องค์ลง ระหว่างร่ายรำถวายพ่อปู่อือรือนาคราช ทุกอย่างมันมาเองจากความตั้งใจ เป็นภาพที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ว่าจะได้เห็นภาพเหล่านี้จากสาวเจนนี่ จากสาวสังคมติดเพื่อน สู่เส้นทางสายมู เพราะใจที่ศรัทธา ทุกอย่างต้องเห็นด้วยตา สัมผัสด้วยกาย เจนนี่รู้จักพญานาคมานาน ลึกๆ เจ้าตัวเคยแอบท้าทาย เคยขอให้พ่อปู่ช่วยบางอย่าง เพียงแค่ครึ่งปี เจนนี่ได้ตามที่ขอ แถมได้มากกว่าที่ขอ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการร่ายรำถวายเป็นของขวัญ เพื่อพ่อปู่ แม่ และเหล่าบริวาร เพราะมีบางอย่างมาสื่อ ต้องทำอะไรบางอย่างให้ท่านที่ผ่านมาเจนนี่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เคยฟาดคนอื่นว่างมงาย แต่ตัดภาพมาอีกที ตนเองกำลังรำ สิ่งเหล่านี้ต้องรู้สึก ต้องเห็น ต้องได้มาเห็นกับตา ต้องให้รู้สึกว่านี่คือใช่ ตัวเองถึงจะเชื่อ หากใครที่ติดตามชีวิตเจนนี่ จะเห็นว่าเจ้าตัวเป็นคนสุดในทุกเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องความศรัทธาที่มีต่อพญานาค แม้แต่ชีวิตประจำวันที่ต้องตื่นเช้า ออกกำลังกาย สวดมนต์ ทุกอย่างต้องเป๊ะแบบที่ใจอยากให้เป็น จากสาวสังคมติดเพื่อน กลายเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ชอบทำบุญ ชอบนั่งสมาธิ และสวดมนต์ กินอาหารเจ มังสวิรัติ ไม่เบียดเบียนชีวิตใคร เจนนี่มีแบบแผนชีวิตที่ละเอียดทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องอาหารการกิน เจนนี่เลือกกิน นับแคล กินถั่วนับเม็ด กินข้าวหนึ่งคำ กินสลัดไม่ใส่น้ำ กินโซดาเปล่าๆแทนน้ำหวาน ไม่ได้ติดรสชาติอาหาร ที่บ้านไม่มีขวดน้ำปลา ไม่ทานน้ำตาล สิ่งที่เจนนี่ชอบมากคือเต้าหู้นึ่ง สิ่งนี้อาจยากสำหรับคนอื่น แต่ไม่ยากสำหรับเจนนี่ ใจเจนนี่ศรัทธาพญานาค จุดเริ่มต้นมาจากการที่เป็นคนอินเรื่องธรรมะ และการนั่งสมาธิ ซึมซับและรู้สึกเห็น นั่งสมาธิจนบางครั้งเห็นแสง เคยไปนั่งสมาธิถึงเขมร ครั้งหนึ่งเจนนี่ยังเคยไปบวชชีพราหมณ์กับแม่ชีสันสนี เพราะเด็กๆเคย hyper ถึงขนาดต้องกินยา แต่ธรรมะทำให้ชีวิตช้าลงหนึ่ง step อีกทั้งการนั่งสมาธิยังดึงเจนนี่ให้หลุดจาก character หนักๆที่ทำให้ดิ่ง dark ถึงขั้นจุดธูปขอตัวเองอย่าฆ่าตัวตาย เพราะสวดมนต์จึงปล่อย character เหล่านั้นออกมาได้ ภาพเจนนี่ร่ายรำถวายพ่อปู่พญานาค เป็นเรื่องอัศจรรย์ยากจะเกิดขึ้นกับเจ้าตัว ซึ่งเจ้าตัวได้บอกผ่านสื่อออนไลน์ รวมถึงเพื่อนซี้และเพื่อนร่วมธุรกิจอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพา ที่พากันเดินสายมูทำให้ภาพของเจนนี่เปลี่ยนไป แม้แต่คนในวงการบันเทิงด้วยกัน ถึงกับตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจนนี่